เชื่อไหมว่าจะมีใครสามารถเทียบได้กับซูเปอร์บอล ภราดร ศรีชาพันธุ์ ซึ่งเป็นตำนานในเทนนิสไทย ชื่อของเจ้าตัวยังคงเป็นที่จดจำของแฟนกีฬาชาวไทย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของกีฬาชาวไทยในทุกวันนี้และในปี สองพันสาม ที่ผ่านมาแล้วกว่า สิบห้า ปี ภราดรเริ่มเดินทางในอาชีพเทนนิสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้พร้อมกับการคว้าแชมป์ระดับ เอ ที พี ทัวร์ ห้า ครั้ง จุดชัยนี้ทำให้เจ้าตัวได้รับการยกย่องในประเทศและต่างประเทศ จนได้รับเกียรติขึ้นปกนิตยสารไทม์ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้รับเกียรติเป็นนักเทนนิสยอดเยี่ยม เอ ที พี ทัวร์แห่งปี สองพันสอง แต่จุดชัยของภราดรไม่ได้เพียงแค่ในการแข่งขันระดับโลกเท่านั้นแต่ยังมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจในนามทีมชาติ ด้วยคว้าเหรียญทองในระดับซีเกมและเอเชียนเกมทั้งสองรายการ นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้รับเกียรติเป็นผู้ถือธงชาติไทย ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังทำให้ภราดรต้องตัดสินใจประกาศอำลาคอร์ตในรายการ พี ที ที Thailand Open เมื่อปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นการสิ้นสุดของอาชีพเทนนิสที่เคยเกี่ยวข้องกับความภาคภูมิใจของชาวไทย แต่ชีวิตของภราดรไม่ได้หยุดที่นั้น เขาเลือกเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ฝึกสอนเยาวชนรุ่นใหม่ๆ ที่มีภายใต้ชื่อ ภราดร International Tennis Academy ซึ่งเป็นสถานที่สอนเทนนิสที่มีชื่อเสียงทำให้เจ้าตัวสามารถส่งต่อความรู้และประสบการณ์ของตนไปยังรุ่นใหม่ๆ และในชีวิตส่วนตัวภราดรมีครอบครัวที่สุขสันต์ รวมถึงน้องป๊อปสีภรรยาที่สวยงาม และน่ารัก ซึ่งมีลูกร่วมกันเป็นหนึ่งคนชื่อ น้องเชอรีน พันนรินทร์ ซึ่งเป็นสาวน้อยสุดน่ารักวัยเจ็ดขวบที่มีความสามารถในกีฬากอล์ฟ และมีโอกาสที่จะเป็นตำนานในกีฬากอล์ฟในอนาคต แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น ภราดรมีความกล้าหาญที่สุดบนเวทีโลก ทำให้เขามีชื่อเสียง และเป็นตำนานในเทนนิสไทย ถึงแม้ว่าจะมีคนเห็นว่าเขามีความสามารถที่ไม่เทียบได้แต่มีคนบางคนก็มองเขาเป็นนักหวดที่ไม่มีความสามารถจริงๆ คุณคิดยังไง ความเป็นจริงอาจจะอยู่ที่กลางๆหรือไม่ ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณในการคัดกรองความจริงนี้ด้วยนะ